สวัสดีฮะอยู่กับอาจารย์ภพดำขาวนะฮะ วันนี้แห่เทียนเข้าพรรษามาไถนาก่อน ไม่ได้ขนดิน มาดูนะฮะเครื่องบินสองคันนะฮะเครื่องบิน มีแต่เครื่องบินนะฮะ อ้าวอ้าวอ้าว มาดูเครื่องบินนะ โอ้ แป๊บเดียวนะก็เสร็จละ โอ้โอ้จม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  โอ้ยไม่ต้องใส่ลึก <laughs> ทะเลาะ อยู่กับ L สามหกศูนย์แปด สองคันเลย คันหน้าไม่เท่าไหร่แต่คันหลังนี่เครื่องบินชัดๆเลยนะฮะ โอ้โหหยุดแคบหยุดแคบหยุดหยุด เดี๋ยว อ้าวงานงอก งานงอก เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เจอช็อตเด็ดนะเจอช็อตเด็ด สลักนี้ไม่หักก็หลุดนะ โอ้ สลักหลุด กำ มันหลุดตรงไหนวะ เนี่ยอะไรเมนแต่ตัวฮะ เรามาเจอนะฮะ สลักหลุดหายนะฮะ สลักหาย
ไปแล้วให้เลยขึ้นไหนได้เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ใส่ใหม่ใส่ ไอ้ปัญหาคือตรงใส่นี่เนี่ย มีสลักสำรองสำรอง โอ้มีสลักสลักสำรองอยู่เดี๋ยวขับให้
ไหมล่ะใส่เข้าไหมล่ะ
พอไหม
ใส่เข้าไหม ไม่เข้ามา
โอ้ขับยังไงสลักหลุด
เข้มสลัก
มูลาหมักจกนะ
เข้มสลัก เข้ม เพื่อที่จะมา
อันบอ เออ
โอ้ย
บ้านเหรอเออ
นึกฮะบาร์ไทย ไปแล้วหรือเปล่า
อ๋อได้แล้วได้แล้ว โอ้ ขับรถจนสลักหักนะ
ครับเดี๋ยวพี่ครับเพื่อนไอ้นั้น
แกหมุนหมุนหมุนนี่หมุนนี่แล้วนี่หมุนนี่ นั่นแหละ
อะไรไม่โผล่มุดหน้าบ้าน
หมุนออกหมุนมันกว้าง
เฮ้ยตั้งนะตั้งตั้งหาอะไรเนี่ยไปไปไป
ถอยอะไร
เดี๋ยวมึงไปเดี๋ยวมึงเดี๋ยว ไปไปเออ ไปหลังไปได้ ไปหลัง
เพื่ออะไร ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะฮะใส่ผ่านก่อน